โอเคนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมในเกม Roblox Map Fallen Ashes นะครับทุกคน เย้ โอเคนะครับ ก็ขออนุญาตพักผ่อนหย่อนใจจาก map Jurassic Blocky ก่อนนะครับผม โอเค ว่าแล้วก็เรื่องที่ผมไม่ค่อยลงคลิปก็ขออภัยด้วยนะครับผม ก็นั่นแหละฮะ ผมพูดตรงๆเลยก็ได้นะก็คือ ผมก็ ยังไงอะผมไม่รู้คอนเทนต์ว่าจะทำอะไรดีนะครับผมโอเคผมก็ทำแต่ Jurassic Blocky อะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วทำไมผมคิดไม่ได้นะโอ้ทำไมไม่ไปทำแบบอื่นบ้างอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเค อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่กลัวว่าคนอื่นเนี่ยอาจจะไม่ได้ชอบ ก็ได้นะครับผมแต่ก็นั่นแหละฮะ แต่ผมก็ทำแบบอื่นอะไรพวกนี้ปนไปด้วยก่อนนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกไดโนเสาร์นะครับผมก็ หรือเกมอะไรสนุกสนุกนะครับผมโอเค แต่ว่า แต่ที่แน่ๆก็คือเป็นไดโนเสาร์ก่อนนะครับผมโอเค ทุกเป็นพวกเกมไดโนเสาร์ก่อนนะครับผม โอเค Fallen Ashes เนี่ยผมก็เคยเล่นไปแล้วนะครับผม ตอนที่มันเปิดให้เล่นใหม่ๆเลยนะครับผม ก็เคยเล่นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม อยู่ข้างบนเลยนะครับ ส่วนในคลิปนี้เหรอคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นเจ้านี่เลยนะครับผม เจ้าคาโน่นะครับผมนี่ อันนี้ก็คือ มีตัวผู้และตัวเมียแล้วก็ description ของมันนะครับผม ก็ <laughs> ไม่มี stat ดูนะครับผม ส่วน skin ก็มีนะ อันนี้กดเลือก skin แต่มันยังไม่มีให้ดูตรงนี้นะมีแค่ดูก็แค่ว่าตัวผู้ตัวเมียสีต่างกันยังไงนะครับผม อันนี้ก็น่าจะเป็น ability นะครับผมก็คือเอาหัวโขกวะหรือพุ่งชนอะไรประมาณนี้นะครับผม ส่วนตัวอื่น ก็มีนะครับ มีให้เล่นอยู่นะครับ ก็มีให้เล่นแค่นี้นะครับ แต่ถ้าใครสงสัยว่าเฮ้ยทำไมคนอื่นได้เล่นทีเล็กสไปโนกีกาอะไรพวกนี้นะครับผมก็คือมันเป็น Early Access นะครับผมต้องใช้ Robux นะครับ ก็คือมันยังไอพวกตัวใหญ่หรือไดโนเสาร์ตัวใหญ่นะครับ มันพัฒนาอยู่นะครับผม ก็ <laughs> มันจะให้เล่นในอนาคตนะครับผมตอนนี้มันเสียตังค์อยู่ครับ เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยจะได้เล่นทุกคนนะครับผมไอพวกไดโนเสาร์ตัวใหญ่นะครับ ผมก็ได้ไปดูมาแล้วนะครับผม ทีนี้ เราพูดถึงเจ้าคานูก่อนเลยนะครับผม ประมาณนี้เลย <laughs> เล่นเป็นตัวเมียก็ได้อะ ตัวเมียมันสีเข้มๆดี เริ่มเล่นกันเลยนะครับผม มา ว้าว มันสว่างจ้าเหลือเกิน เฮ้ย เดี๋ยวปิด night vision ตรงไหนนะ กด N ปะหรือกด V ฮะ โอ้ นี่นี่นี่ ปิด night vision แล้วนะครับผม เอาแล้วทำไมผมเป็นอย่างนี้ <laughs> เฮ้ยทำไมคลิกขวาค้างมันไอ้นี่ เฮ้ยผมต้องกดตรงไหนให้เมาส์มันล็อก แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวหาที่กดกันเคนโทอย่าเดี๋ยวผมอยู่ห่างๆเขาก่อน โอเคอันนี้ก็ วิ่งรอบๆนะครับผม โอ้โหแมปแหลกนิดนึงนะ โอ้ยเขาจะกดไม่ได้จะผิดเขานะผมกดผิด เฮ้ยทำอะไร ไม่เอา ถ้าใช้วิธีนี้ไม่ได้งั้นผมใช้วิธีนี้แล้วกัน โอเคนะครับก็เหมือนจะบั๊กนะปกติมันจะล็อกเมาส์ให้อัตโนมัตินะครับผมถ้าใครรู้ก็บอกผมหน่อยก็ได้นะครับผมว่ามันกดตรงไหนมันถึงจะล็อกเมาส์นะครับผมเมื่อตอนเข้ามาในแบบแรกๆมันก็ล็อกเมาส์อยู่นะตอนที่ผมทดลองเล่นเผื่อกันไม่ให้มันแหลกนะครับผม โอเคดื่มน้ำอุ้ย เอา raptor ออกยังไงเอาออก อุ้ยตายแล้ว ต้องรอเขาออกอะเฮ้ย เดี๋ยว กดเอาออกยังไง ว้าย หรือเขาต้องออกเองอ๋อเขาต้องออกเอง เอาได้นี่แหละนี่แหละ โอ้ raptor นี่แหละ เอ้ยนี่ กด F พุ่งชนใช่ไหม นี่แหละ บังอาจ <laughs> โอ้ยหมุนยากจริงอ๋อ จะไปไหนอุ้ยกด F พุ่งชนนะครับผมมา <laughs> พุ่งชนหนีไปไหนหนีไปไหน นี่ขวิดตายยังก็ไม่รู้นะ ตายยัง เอ๊ะ น่าจะตายแล้วไหม มันน่าจะตายแล้วมันน่าจะตกน้ำตายไปแล้วโอ้โหขวิดมันลงน้ำตาย โอเคไม่เป็นไรเมื่อกี้ดื่มน้ำอยู่ใช่ไหม เฮ้ยมันยังไม่ตายใช่ไหม โอ้โหจิแกนโนโตซารัส เดี๋ยวแล้วเสียง raptor มันอยู่ไหนมันยังไม่ตายไหมหรือว่ามันจมน้ำไปแล้ว ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมขอดื่มน้ำก่อน ตรงนี้ก็จะมีค่าน้ำค่าอาหารด้วยนะครับตรงนี้ โอเคขอดื่มน้ำก่อน โอเคดื่มน้ำมันก็มีน้ำแบบ สมจริงด้วยนะครับผม มันก็จะมีเอฟเฟกต์ไม่ใช่เรียกว่าสมจริง <laughs> ต้องเรียกว่าเอฟเฟกต์สิ มันมีค่าเลือดแล้วว่า bleed เราโดนไปเท่าไหร่อะไรประมาณนี้กด R ก็นั่งเหมือนเดิมนะครับ <laughs> โอเคเฮ้ยเจ้าคาโน่ <laughs> นั่งท่านี้น่ารักดีนะ เจ้าคาโน่เรา โอ้น้องคาโน่ เสียงคำ อ๋อมีกดหนึ่งใช่ไหมเสียงคำรามกดหนึ่งกดสองอ่ะ กดสอง และกดสามอ่ะ อ๋ออย่างนี้นี่เองแล้วกดสี่ โอ้ยยังมีเสียงที่สี่ ห้าล่ะ ห้าไม่มีแล้ว หมดแล้ว ไม่มีแค่นี้ใช่ไหม ไม่มีแล้วที่เหลือ โอ้ย แล้วข้างหน้าอะไรกันอะ ค่อยๆนะ โอเค พวกเขาน่าจะเป็นสายเติม แต่ว่าไม่ต้อง ไม่อย่า อย่า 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 ไอ้เจ้าซีโนเซราทอป อยากจะลองสู้เขาไหม ไม่ใช่ว่าผมโดนฟีนขึ้นฟ้า พุ่งชน นี่แหละ ชนแล้ว เฮ้ย เงียบ เงียบไม่โดนเขา เมื่อกี้ผู้ชนเขาไปรอบนึงไม่รู้ว่าทำ damage หรือเปล่า ชน นี่แหละ อุ้ย เดี๋ยว มา หัวโขก โอ้ โดนอยู่ โดนอยู่ ชน ว้าย ปิวเลย โอ้ย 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 เดี๋ยว ทำไมผมสไลด์แบบนี้ กีกาช่วยด้วย กีกา ช่วยด้วย ช่วยด้วย เกิดอะไรขึ้นกับฉัน เดี๋ยว หยุด เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ใครก็ได้ช่วยบอกที แล้วจะซีโนยังไง อุ้ย โอ้ กีก้า เรียบร้อย กีก้า โอ้ กีก้าจะกินเจ้าซีโนแล้ว หรือว่าช่วยเจ้าซีโนจากแรปเตอร์ โอ้ไม่นะ ซีโนแกตายแล้ว มา เดี๋ยวฉัน นี่เนี่ยฝากล้างแค้นให้เจ้าเอง ซีโน แม้ฉันจะสู้กับแกแทน มันตายยังอะแรปเตอร์ ตายแล้วใช่ไหม ชักกระเดวกระเดวไปนี่แล้ว กินเรากินได้ไหม กิน อ้าว โอ้ ว้าว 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 กีก้าอย่า ฉันขอโทษ ยังไม่ได้ตั้งใจฆ่าแรปเตอร์นะ โอ้ย มันไม่ให้กินด้วย อย่าทำแบบนี้กับเราสิ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ตอนแรกผมคิดว่าเคนโทมันนอนเฉยๆ เอ้า มันตาย เอ๊ะ จังหวะนี้แหละ เดี๋ยวเราไปกินเคนโทดีกว่า มา มันน่าจะกินอาหารได้อยู่นะ จอผมก็แดงเนาะ ก็คือยังไม่ได้กินอะไรเลย ไม่ใช่ดิ มีอะไรบาดเจ็บ โอ้โห ดูหน้าเคนโทดิ <laughs> หน้ามันเหมือนไม่ตายอ่ะ เหมือนยังกำลังมันกำลังยิ้ม โอ้ มันไม่ยิ้มอีก มันทำหน้าแบบอ้าปากเฉยๆอะแบบอ้าแบบเนี้ย ฮะ หมดแล้วเหรอ เฮ้ย หมดไวจัง อันนี้อะไร บ่อน้ำ บ่อโคลนเนี่ย อันนี้บ่อโคลนใช่ไหม โอเค ฮะ น่าจะโคลนนะ เขาเอาเท้าลงไปจุ่มเนี่ย โอ้นี่แล้วเท้าผมสีก็จะเปลี่ยนนะ ปกปิดไอ้นี่เปล่า ปกปิดรอยเท้า เออมันปกปิดได้ตรงไหนล่ะเดินมันก็ โอ้โหมันก็เลอะขี้ดินอะ เนี่ยเป็นเอฟเฟกต์เลย อือฮึ โอเคถ้าไอ้กีก้ามันเดินมาแล้วงั้นเราขอกินเนื้อ raptor ตรงนี้แล้วกัน มา ขอกินหน่อยเด้อ <laughs> โอเคอาหารมื้อที่สอง แซ่บหลาย อิ่ม อย่างไรก็ต้องอิ่ม อิ่มพอดีเลยไหม โอเคผมอิ่มพอดีเลยนะครับผม ทีนี้ก็ดื่มน้ำอีก นี่แต่ว่าเวลาเล่นเนี่ยก็ต้อง ไม่ประมาทก็ไม่ประมาทเหมือนกันนะครับผม <laughs> ก็คือถ้าแบบเอาชีวิตรอดก็คือตายแล้วตายเลยนะบางทีถ้าเป็นแบบที่โตก็แบบว่าโตปุ๊บแล้วเราก็ต้องมานั่งฟาร์มอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ยิ่งอย่าประมาทเลยนะครับผมถ้าแบบไหนที่มันมีการเจริญเติบโตแล้วถ้าเราตายแล้วเรากลับมาเป็นตัวเล็กนิดเดียวอันนี้ลำบากเลยนะครับผม โอเคมีปุ่มอื่นไหมอย่างเช่นดมกลิ่นอะมีไหม แต่ผมรู้แล้วแหละว่ากด F มันคือ กดโจมตีใช่ไหมกด F มันพุ่งชนอ่ะนั่นแหละก็เอาไปพุ่งชนกับไอ้เจ้าซีโนอยู่ เราว่ายน้ำไปได้ไหม ว่ายน้ำไปได้ ค่อยๆว่ายไป ฮะ เท้าเรายังเลอะขี้โคลนอยู่เลย เท้าเราเลอะขี้โคลนหรืออันนี้คือเท้าเราอยู่แล้วอ่ะ งง อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แล้วอันนี้อะไรอ่ะ ฐานที่ถูกพังทลาย <laughs> มันคือที่ไหนก็ไม่รู้ โอเคค่อยๆลงไป โอ้ย เราก็ชนต้นไม้เนาะ ไม่บาริโอนิก <laughs> ทำไมมันจ้องเราแบบนั้นนะ โอ้ตรงนู้นก็มีคานูนะ เฮ้ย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 ทำอะไรทำอะไร เอ้ยอย่าทำให้ตกใจดิเมื่อกี้ชนต้นไม้เลยเห็นไหม โอ้คาโนอีกฝั่งหนึ่งก็จะไปกินบาริโอนิกให้ได้ อย่าไปกินเขาเลย หรือถ้าหิวก็กินได้แหละไม่ห้าม ไปขึ้นสิ เขาสำรวจป่าอะไรประมาณนี้ไปก่อนนะผมก็ เพิ่งมาส่องนะครับผมก็เหมือนมันจะอัปเดตอะไรประมาณนี้อัปเดตเหมือนให้เรากินอาหารอะไรพวกนี้ได้นะ แล้วทำไมตรงนี้มันสีขาวหมดแล้วก็ไม่รู้นะ ไม่มีอะไรเลยเหรอ อ๋อตรงนี้หมดแล้ว หรือแมปมันไม่โหลดด้วยเฉย น่าจะหมดแล้วเนาะ เราก็หันได้อะไรประมาณนี้นะ เต้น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  <laughs> ไม่ใช่ละ โอ้ เพื่อนแกโอเคเปล่าแกดูแหลกนะ เฮ้ย โอ้โหแกแหลกมาก ไหวหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหไม่ไหวแล้วเอาจะไปไหนจะไปไหน จะลงน้ำเหรอ ทำอะไรอะ ฮะเมื่อกี้ทำอะไรเมื่อกี้มันกระโดดเหรอ อะไรอะ ไม่รู้ดิมานั่งคำรามอยู่ตรงนี้ไม่รู้ทำไม ไม่รู้ทำไมแต่ไปก่อนละ โอเคนะครับสำหรับแบบนี้ก็เดี๋ยวค่อยมาเล่นกันอีกทีนึงนะครับผมโอเคผมก็มาสำรวจโลกอะไรประมาณนี้เล่นเจ้าคาโน่อะไรพวกนี้นะครับผมก็อุ้ย อาหารสักหน่อยสักหน่อยพุ่งชน กระเด็นเลย ตายยัง โอ้โอ้โอ้ไปไหนไปไหนไปไหน เดี๋ยว อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ กินกิน เฮ้ย เกียอยู่ไหน เฮ้ยมันตายยังหรือมันจมน้ำอยู่ แต่แล้ว อยู่ในน้ำไหม ตายยังอ่ะแรปเตอร์อ่ะจะกินเฮ้ยได้ยินเสียงอยู่อีกอีกอีกอ่ะ เดี๋ยวก่อนปิดคลิปขอกินอะไรสักหน่อย ไปเผื่อทำแรปเตอร์ตกน้ำ ไม่เมื่อกี้ผมพุ่งชนแล้วมันสไลด์อ่ะ จะสไลด์ไปไหนอ่ะ เดี๋ยว เอาได้ยินเสียงอีกอีกอยู่ตรงนู้นแล้วเอา เอ้ยเอ้ยขึ้นไม่ได้ขึ้น ขึ้นสิ บอกขึ้นขึ้นจากน้ำตายแล้ว ขึ้นขึ้น ขึ้นอย่าจมน้ำ ขึ้น ขึ้น ขึ้นโอ้ขาชมเหรอ ขึ้นขึ้นจากน้ำ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบจมน้ำตายโอ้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 ย พอก่อน เออนั่งพัก โอเคนะครับก็คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมกับเจ้าคาโนใน Fallen Ashes นะครับผม โอเคส่วนโมเดลผมก็ชอบนะมันสวยดีนะครับผมก็เป็นโมเดลสมจริงเลยนะครับผมไม่ใช่แบบโมเดลบล็อกบล็อกแบบ Jurassic Blocky นะครับผม แต่ก็ไม่ได้เอาไปเปรียบเทียบกับ Jurassic Blocky นะครับผมมันก็สวยคนละแบบนะ แต่ว่าถ้าให้ผมโอเคสุดก็ของ Carno Fallen Ashes นะ มันสมจริงอะไรประมาณนี้นะครับผม มีกระพริบตาด้วยอะไรประมาณนี้ <laughs> ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องไปแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับผม
Screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah.